เดินไปชมสินค้าสภาพก็จะเป็นแบบนี้นะคะเขาก็จะมาจอดให้ขึ้นเรือนะจ๊ะดูจากสภาพจ้ะ ก็ขึ้นไปบนเนินเนาะ ดูความยากทุลักทุเลเนาะเขาจะให้ไปเดินไปเที่ยวที่เขาช่องลมนะคะก็ ไปเดินนะคะทิ้งไว้ตรงนี้ไว้1 ชั่วโมงครึ่งนะคะก็สภาพไม่ได้คิดแบบที่คิดไว้เลยนะ มันเป็นยังไงดูสภาพเรานะคะการเตรียมความพร้อมกับสูตรนะคะใส่รองเท้าส้นสูงส้นยองนะมาเที่ยวนะคะรองเท้าแตะใดๆขาสั้นซึ่งมีแต่ความยาก ดูนะคะแดดเนี่ยประมาณ180 องศา นะคะความล้าความเหนื่อยต้องมีไม้ค้ำไม้เท้านะคะแมสเมอร์นี่ไม่ใส่กันแล้ว มันเหนื่อยมากนะคะเหนื่อยมากนะคะถ้าขึ้นเรือนะคะคน8 คนนะคะ 1,500 บาทเหมาๆนะจ๊ะถ้า8 คนขึ้นไป สนุกสนานเฮฮานะเดินขึ้นไปทำไมก็ไม่รู้อันนี้ก็เดินผิดทางนะคะเพราะว่าเขาเดินไปทางซ้ายนะคะก็เดินไปจ้าต้นหยองของน้องฝนเนาะนี่ตัวต้นตัวตีเลยนะคะที่จะมาเที่ยว เดินไปเรื่อยๆค่ะเดินไปเรื่อยๆนะคะเรื่อยๆจริงๆเรื่อยๆหยุดพักบ้างเหนื่อยบ้างนะคะสภาพบรรยากาศตัวนี้ก็คือจะเป็นจุดใกล้ๆก็จะมีหินนะคะปกติจะมีน้ำตกเป็นน้ำทานเนาะอันนี้ไม่มีค่ะมาหน้าแล้ง นะคะสุดท้ายก็ต้องเดินกลับนะคะมาเท่าไหร่กลับเท่านั้นดูเสื้อดำๆคือกลับแล้วบ๊ายบาย